สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนในส่วนของมอเตอร์นะครับ พอดี เสียไปหนึ่งตัวนะครับ เสียไปหนึ่งตัวจากการตกน้ำนะครับ ซึ่งผมซื้อมอเตอร์มาแล้ว ซื้อมาหกตัวนะครับ ปัญหาคือมันไม่รู้ว่าเป็น ซี ซี ดับเบิลยู หรือ ซี ดับเบิลยู นะครับ ที่ทางการหมุน เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะจะทำการเปลี่ยนไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะ ดูวิธีการตรวจสอบทิศทางการหมุน หรือว่าการกำหนดทิศทางการหมุนของมอเตอร์นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนเสร็จครับผมตอนนี้ผมต่อปัดกีสายไฟไปแล้วนะครับ เรียงหนึ่ง สอง สามไปก่อนนะครับ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่ามันจะหมุนแบบไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้โปรแกรมเช็คดูว่าต่อแบบเนี้ยมันหมุนซ้ายหมุนขวา ซึ่งโดยปกติอะไอ้คู่คู่นี้จะต้องหมุนไปที่ทางเดียวกันนะครับ แล้วก็คู่ทะแยงก็จะหมุนไปที่ทางเดียวกันนะครับ ซึ่งมันจะสวนทางกันคือทวนเข็มกับตามเข็มนะครับ เดี๋ยวจะลองเช็คดูก่อนครับผมเดี๋ยวผมจะเช็ค ผมจะเช็คมอเตอร์ เช็คการหมุนโดยใช้รีโมทก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าต่อถูกเนี่ย อันนี้ไปด้านหน้านะครับ อันนี้ไปด้านหลัง ถ้าต่อถูกมอเตอร์มันจะหมุนนะครับ ก็เราก็เปิดรีโมทปกตินะครับ เวลาเวลาเช็คนะครับ เพราะเวลาที่เราบายเนี่ย ถ้าเปิดแอร์โหมดไว้นะครับ มันก็จะหมุนอยู่นะครับ ผมเปิดแอร์ไว้นะครับ ควันอะไรวะนี่บายเรียบร้อยนะครับ บายเรียบร้อยละอ่า โอ้ อ่า เอาใหม่ ตอนนี้ตัวนี้หมุนหมุนทวนนะครับ ตัวนี้หมุนนี่หมุนทวนนะครับ อันนี้หมุนตาม แต่อันนี้หยุดนะครับ อันนี้คือปัญหาใหม่ของผมละ คือคิดว่า อี ซี เอส น่าจะมีปัญหานะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ละ เพราะนั้นไอตัวที่ผมลื้อไปเนี่ย น่าจะดีอยู่ <laughs> ก็เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ดูอาการของ อี ซี เอส เสียนิดนึงนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เพราะว่าผมไปตกน้ำมานะครับ อันนี้ผมไปตกน้ำมา ส่วนตัวอื่นนี่หมุนปกติ ครับผม เช็คทิศทาง นี่เป็นการเช็คทิศทางมอเตอร์ง่ายๆนะครับ ไม่ ไม่ต้องเข้าโปรแกรมก็ได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อ่า อ่า ดูมันสะบัดนะครับ ดูมันสะบัด จะเห็นว่าตัวนี้ตามนะครับ ตัวนี้ทวนนะครับ ตัวนี้ทวน แต่ตัวนี้หยุดนะครับ เพราะนั้นตัวนี้ผมสรุปง่ายๆคือ อี ซี เอส ผมเสียนะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ละ ก็เบื้องต้นก็คงต้องหา อี ซี เอส มาเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ที่มอเตอร์หมุนผิดปกตินะครับ มันก็จะมีสองสาเหตุหลักๆนะครับ ที่ที่พอเช็คได้ก็คือตัวมอเตอร์เอง แล้วก็ ในส่วนของ อี ซี เอส นะครับ ถ้าทุกอย่างต่อวงจรแล้วมันบายปกติเนี่ย ผมคิดว่า เอฟ ซี น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ตอนนี้ อี ซี เอส ผมมีปัญหาละ นะครับ ก็ต้องไป ไปหา อี ซี เอส เบอร์นี้มาอีกทีนะครับ ส่วนทิศทางการหมุนนะตอนนี้ผมรู้แล้วว่า ตัวเนี้ยถ้าต่อแบบเส้นเรียงหนึ่ง สอง สามเนี่ยเข้าหนึ่ง สอง สามนะครับ ตัวนี้จะทวน ตัวนี้จะทวน แต่ตัวนี้ตัวนี้จะตามนะครับ ตัวนี้ทวน อันนี้คือทิศทางการหมุนเบื้องต้น ซึ่งผมจะต้องปรับให้สองตัวนี้ตรงกัน แล้วสองตัวนี้ตรงกัน ให้มันตรงกันข้ามนะครับ ถ้าอ่าตอนนี้ถ้าง่ายสุดนะครับ คือตัวเนี้ย ตัวนี้ทวน ตัวนี้เมื่อกี้ผมดูแล้วมันทวนเหมือนกันนะครับ ผมก็จะไม่สลับสายละ ถ้าเอา อี ซี เอส มาต่อใหม่ แต่ตัวเนี้ย ตัวนี้มันสวนทางกัน ตัวนี้เป็น จะเห็นว่าตัวนี้ตาม แต่ว่าตัวนี้ทวนนะครับ ก็ตามตามหลักไอ้สองตัวนี้ต้องหมุนไปทางเดียวกัน สองตัวนี้หมุนไปทางเดียวกัน แต่ว่ามันจะต้อง สวนทางกัน ก็ผมก็จะสลับสายตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันหมุนตรงกับตัวนี้ แล้วก็ทั้งสี่ตัวก็จะหมุนถูกต้องตามหลักของ อ่าการต่อมอเตอร์ของ Fpv นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเคสนี้เนี่ย ปัญหาผมอยู่ที่ อี ซี เอส นะครับ เป็นการเช็คเบื้องต้นเนาะ ผมต้องหา อี ซี เอส มาเปลี่ยนแล้วก็ จะต่อสายอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องต้องจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่สามารถ ทำให้มันดีได้เนื่องจากว่า อี ซี เอส ผมเสียนะครับ ก็อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆนะครับ ถ้าใครตรวจสอบ Fpv กรณีที่มอเตอร์มีปัญหานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ